เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Line Let's Get Rich เกมเศรษฐีนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐี แล้วก็อยู่กับใครครับฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ได้อยู่กับแอดมินไอซ์อีกเช่นเคยโอ้
นะฮะ ก็คนที่แคส Minecraft ด้วยกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่น Minecraft วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐี แล้วใครชวนเล่นเกม ปีเตอร์พี
ใครอะ
ทเซอร์เกมเมอร์ไม่เล่นเว้ย
อ๋อ
<laughs> ยังโหด อ่ะ โอเคนะฮะ ก็วันนี้มาเล่นกันแบบ
ค่ะ
แล้วก็ชวนมาไม่เลิก วันนี้จะมาเล่นกันแบบ tag team นะฮะ ซึ่งตอนนี้เกมเศรษฐีก็มีอีเวนต์ใหม่จะชวนเล่นอะไรนักนะ อุ้ย โอ้ก็มีอีเวนต์ถุงมือนักเสี่ยงโชคคลาสเอสเข้าไปดูดิ
ค่ะ
ดูดิ อยู่ไหน
อืม
รวบรวมเครื่องราง นี่จะชวนอะไรนักหนา ไหนอะไหนอะไหนอยู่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 โอ้อ๋อ เครื่องราง S บวกมาใหม่เหรอโอ้วัตถุแห่งแสงสว่าง รับมาเบิลเท่ากับแต้มที่ทอยครั้งแรก คูณเงินเดือน 10% เดี๋ยว
โหคือโหดมาก
นี่ถุงมือนักพนัน โดยรวมคลาสเอสถ้าแพ้โบนัสเกมจะได้รับค่าเกมคืน 112% ก็ประมาณว่าเล่นแล้วไม่เสียตังค์อะไรประมาณนั้น ถ้าแพ้
ใช่
โอ้นี่จะชวนอะไรนักหนาเนี่ย พูดอยู่
เขาอยากเล่นกับคุณ
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่นแบบ tag team นะครับ
ใช่แท้จริง
นะ K1 อหังกาจอมเสเพลนะโอเคนะฮะ ก็เป็นอีเวนต์ใหม่แล้วมันรวมไงอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวมันต้องใช้อะไรรวมอ่ะ สามารถใช้จี้เครื่องรางคลาสที่สูงขึ้นจากการรวมจี้เครื่องรางพวกนี้ หากต้องการจี้เครื่องราง S บวกต้องมีจี้เครื่องรางอัปเกรดเต็ม โอ้โห จี้อัปเกรดเต็ม
อือหือ
เนี่ย สูงสุดเราแค่บวก6เองอะน้ำหอมโอ้โหต้องใช้ทั้ง2อัน โอ้ย
โหดจัด
หมดหวังนะฮะ
คือ
<laughs> หมดหวังแล้ว
ใครจะได้
มันต้องแบบคนที่แบบ เดี๋ยวดูดิ เผื่อมีคนมีละ
แต่ตอนนี้คนได้อย่างรัวเลยนะคะเนี่ย ตอนเนี้ยที่ขึ้นบนจอ
ใช่ใช่โอ้โหเอาละฮะ ไปเล่นกันดีกว่า ไอชวนมาเลย
โอเค สร้างเลยเนาะ
จับแจ็คพอตแป๊บ 2,000 โอ้ โอเค
เอาแมปอะไรคะ
เอาแล้วแต่เลยเลือกเลยครับ
อืมแล้วแต่ ถ้างั้นเรารักเมืองไทยค่ะเอาเมืองไทยเลย
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี เนี่ย ไหนอะทำไมไม่มา ชวนยังอ้อมาแล้วโอเค
มาเบยมาเบยมาเบย
สวัสดีค่ะ มาเลยมาเลยเอาไม่ใช่นี่มา
อ๋อตอนนี้เรากำลังรอคนนะคะ
ต้องไอ้นั่นด้วยดิ
หืม
จัดทีมแบบสุ่มอ่ะมันจะมีปุ่มให้กด กดยัง
กด
นั่นไง
ค่ะโอเค
มันถึงจะมีคนขึ้นมาถ้าเรารอนี่ก็ไม่มีใครมาเนี่ย
ลืมลืมลืม
โอเคครับซื้อการด <laughs> ซื้อการ์ดยังไม่ได้เลยเนี่ย
กด ตอนนี้เสียงสุ่มการ์ดยังรัวนะ
การ
ได้ยิน
์ดนางฟ้าโอ้โหกว่าจะได้หมดไป <laughs> เป็นหมื่นเตรียมพร้อมแล้วฮะมา อ้าว เดี๋ยวเฮ้ยไปพร้อมกันเลย อ้าว
เขารอไม่ได้เขาจะไม่ทน
เขาเห็นเราเขาก็กลัวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปลี่ยนการ์ดเว้ย โอ้ เดี๋ยว ลืมเปลี่ยนการ์ดได้ไง ใช้โคโค่ดิ กำ โอเค
หืมโคโค่
อ้าวไม่มีใครมาเลยฮะ มาเดี๋ยวผมสร้างเองก็ได้ ผมรักเมืองไทยครับ ไอ อู้ช่วงนี้คนเล่นเยอะนะฮะ ช่วงเย็นๆ 4-5 โมงเย็นใช่เปล่า
ค่ะเยอะเยอะเยอะ
อู้ 5 โมงเย็นแล้ว คนเล่นเยอะเลยช่วงเนี้ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับโอเค
ชึบมาโอเค มานะฮะเห็นไหมมาแล้ว
อืม อ้าว
เฮ้ยคิโรโต้
เออ
คิริโต้
แล้ว ธนกฤษ
ธนกฤต
มาได้ไงอ่ะ
มันเดี๋ยว
มาดู ว่าใครจะ
มีแต่คนโห
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เออ
ผมได้เป็นคนสุดท้ายเลยครับ โอ้มีทุกคนเลยฮะเหมือนกันด้วยคาร์ดเหมือนกัน <laughs> เด้เลย
7
7อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนไปแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะ เออแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเอาที่ไหนคะ
ธนกฤต เอาไปที่ราชบุรีไม่ก็หัวหิน
6
อืม
ได้อะไรครับ
ได้เนี่ยค่ะข้างๆอยุธยา
สมุทรปราการ โอเคครับ
ตาฉันแล้ว
แต่น่าเอ้ยไม่ใช่ โอ้
9
จันทบุรี โอเคครับ
Double 4
ก่อช้างไปแล้ว
โอ้ยเขาเอาเกาะเราไปแล้ว
ก่อช้างไปแล้วโหไม่ธรรมดาเนี่ย ประมาทไม่ได้ โอ้โหหัวหินถิ่นมีหอย
หัวหิน คุณดากี้
เอาละฮะจังหวะนี้
จะรอดเหรอ
เราจะถอยหรือไม่จะถอยหรือไม่
เราไม่ถอยหรอก
ถอยฮะ ไม่ใช่ถอย
อ้าวถอยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ถอยแบบนั้นเราถอยแบบเดินถอยหลัง
เออ อ๋อ
แล้วเราก็จะครบรอบก่อนเพื่อน
ปัตตานี
นอครบรอบก่อนเลย นะฮะถอยสุดท้ายแต่ว่าครบรอบก่อนซ้ายขวาซ้ายซ้าย ชึบ ซ้ายอีกรอบ
ชนะแล้ว
แล้วก็ซ้ายอีกร้อบ
โอ
ว้าว
เฮ้ยเชอ
โอ้
นะฮะ
สุดยอด
เป็นไงโอ้อย่างเมฟ
เยี่ยม
<laughs> เริ่มเกมมา 20M
เยี่ยมมาก
Double 12
พิษณุโลก พิษณุโลกเมือง
อยากได้เกาะอ่ะอยากได้สักเกาะ
อยากได้เกาะ ไปพัทยาดิ
9
การ์ดดวงครับ จะโชคดีโชคร้ายโอ้โหโชคดี ไปห้องเกมเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเก่งเหมือนเราไหม
เย้
ว้าวชนะแล้ว
โอ้
โอ้
super save ครับ
โอ้
แล้ว
แพนด้า super save
อ่า
ไอเอาพัทยาได้เปล่า
ว่า
อ๋อดีเหมือนกัน
มันไม่ถึงอ่ะ
ได้เที่ยวรถ
แต่ว่าถึงทางรถไฟอุ้ย
เราก็เลือกได้ว่าจะไปที่ไหน
Double 12
ไปไหนดากี้
บุรีรัมย์ ไปเกาะพังงานฮะ
โอเคจัดไป
5
โอ้โห
ได้
ปัตตานีครับบ้านผมครับ บ้านผมฮะ
เขามายึดบ้านคุณแน่เลย
อยากได้ก็ซื้อไปฮะโอ้โหตอนนี้รวยมาก
อ้อ
<laughs> เงินเยอะมาก7 โอ้ยไปลงทำไม
7
โอ้ย
การ์ดดำ
คุณไปลงบ้านเขาอีก
โอ้ยลงแบบ
โอ้
เสียประโยชน์มาก
5
อ้าวเขาลงบ้านตัวเองครับ
ลงบ้านตัวเอง
ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
เกาะพะงัน
ใช่
อ๋อไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แล้วยึดเกาะห้าเกาะ
น่าโอเค
10
ลงบ้านตัวเองไอ้ลงเกาะตัวเองอยู่แล้ว มาเดี๋ยวผมตามไป เดี๋ยวไปลำปาง
มา
ลำปางได้เปล่า
ลำปางเอ้ย
อ๋อไม่ถึงไม่เป็นไร
โอ้ ไม่เป็นไร
จัดนี่เลย
จัดงานเอ็กซ์โป
เออเกาะพะงัน
เกาะพะงัน
9
โอ้โหตามมา จัดไหนฮะ
เขาจัดที่ไหนนี่
สมุทรอยุธยาแน่นอน อ้าวไม่ใช่เว้ย
จัดงานเอ็กซ์โป
ปัตตานีเว้ยเออว่ะ
ไปไหนดีดากี้อือหือ
เนี่ยนครราชสีมาเนี่ยขอนแก่น ถอยเบาๆ โอ้โหเบาๆเบามาก
โอ้โห ไม่ใช่เบาอ่ะ
อ้าว
ดวง
อูได้อีกแล้ว โอ้โห
อีกแล้ว สุดสุดสุดๆเลย
เอาไหนดีเรา
เอา
9
ระนองเอ้ย
ที่ไหนเลือก
ระยอง ระนองยะลา ผมจะเอาเดี๋ยวผมตามไปฮะนะ นอไม่ได้วะไม่เป็นไร
<coughs> เอาไหนดี
เอาเป็นขอนแก่น
12
ขอนแก่น
เสี่ยงดวง
เอานครราชสีมาดีกว่า
เก็บไว้ใช้ที่หลังกัน
นครราชสีมาโอเค
9
โอเคครับ
ตาฉันแล้ว
นครราชสีมา
นะ
เมืองย่าโม อ๋อ โอ้ เยี่ยมเลย
กี่อันเอ่ย
3ไปเลย เรารวยเลย
สามจัดไป
อ่ะ
ดากี้มานะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหรอ โอเค
หรือขอนแก่น
น่า ลง
อ๋อ
บ้านเราแล้ว
ขอบคุณ
นะขอบคุณครับ400,000ก็เอาฮะ
เจ๋งอะ
ดากี้อย่างรวย
ฮึบส์
8
ไปที่
ราชบุรี
ราชบุรีไปลพบุรี
เอ้ย ลพบุรี
ไม่ใช่
ลบอ่านผิดอ่านผิด เงือบ
ประเทศไทยมีบุรีบุรีเยอะฮะ เดี๋ยวก็ไอ้นั่นบุรี
ใช่
ผมยัง
9
เกาะเสม็ดเสร็จทุกรายไปแล้ว
เกาะเสม็ด
ตาฉันแล้ว
โอ้
ไปไหนไปไหน
ไปที่เชียงใหม่กรุงเทพ ภูเก็ต ยังไงก็ได้ฮะ อ๋อการ์ดดวง การ์ดป้องกันอย่าไปเอา
เสี่ยงดวง
ไม่เอาอ่ะเพราะมันมี <laughs> การหนังฟ้า
อือหื
double 6
โอ้โห
อ อยาก เนี่ย จะเอา อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
5
โอ้ได้ไอ้นี่สมุทรปราการบ้านเรา
อ๋อ
7
บุรีรัมย์ บ้านเขา
ตาฉันแล้ว
9
9
โง
ส่ร้างแลนด์มาร์กเลยครับซื้อมาแล้วสร้างแลนด์มาร์กเลย
ใช้การกันนะ
ไม่ใช้นะ
มันถูกๆเอง
ไม่นะ
900,000
ยึดเมืองได้แล้ว
นะฮะสร้างแลนด์มาร์ก
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค โอ้ เราจะเอาไปที่ ระนองระยองระยาและยะลาแล้วกันนะฮะ อ้าวไม่ได้อ้าว
อย่า อย่าละ
อันนี้ก็ดีเหมือนกัน
ลำปาง
โอ้
คนสร้างแลนด์มาร์ค
13M เลยนะฮะ ซื้อเลย นะฮะ
เมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คอ๋อ
มา ไปที่ลำปาง
สุดยอด
ฮึบส์
7
การ์ดดวง
ได้การ์ดอะไร
บริจาคเมืองโอ้โห
โอ้โห
อีกแล้ว
โอ้โห โชคดีจิมจิม
ตาฉันแล้ว
ระนองระยอง อ๋อ
12
ดีนะที่เป็นบ้านเรา
บ้านตัวเองอีก
หาฉันแล้ว
อืมเอาตรงเดี๋ยว
รอบโลก
4
อืม
ใช้ไหม
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไป
ใช้การ์ดป้องกัน
อ๋อใช้ไปเลย
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
บุรีรัมย์ แลนด์มาร์คไปแล้ว
11
มาขอนแก่นนะดากี้
การ์ ดดวงอีกแล้ว
เสี่ยงดวง
โอ้บริจาคเมืองฮะ
อุ้ยมาได้เมืองให้เราอีก
ขอบคุณครับโหใจบุญมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณมาก
บริจาคเกาะแน่นอน
หัวหินหรือเกาะช้างเออหัวหิน
น่า หัวหินถิ่นมีหอยของเรา มาเดี๋ยวจัดให้ฮะขอนแก่นใช่ไหม ฮึบส์ เฮ้อ
สุด
ขอนแก่น
อืม
นะฮะ สองหลังพอ
เยี่ยม
น่อ
โอ้โห
เอาดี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 ว่า เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะไปลงไหนนะฮะถ้าให้เดานี่เขาลงอันนี้แน่นอน อ้าวไม่ลงเฉย โหถ้าเป็นผมเนี่ยผมลงเนี่ยนะ นครราชสีมา
ฉันแล้ว
เขาคิดไม่ถึงเหมือนเรา เอาเที่ยวทางรถไฟได้เปล่า
โอ้โห
10
แล้วไปทำไมกรุงเทพ
ไปซะไกลเลยฮะ
ซื้อเนาะ
ซื้อเลย
ตาฉันแล้ว
โหตังค์แทบหมด
อันตรายอันตรายจุงเบย
โอ้โห
9
โดนข้อหาอะไรฮะ ทำไมติดคุกอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
Double 6
อ๋อ
ห้องเกม
มาดูกันว่าเขาจะยิงเข้าหรือไม่ ซ้ายโอ้โหอย่างแม่น
ว้าวชนะแล้ว
โอ้โหเข้าไปอีกรอบนึง้
โอ
ว้าวชนะแล้ว
โอ้เอาอีก อ้าวไม่เอาเว้ย
อือหือ
ไม่ธรรมดา
4M
6 5เอา
อุ้ยสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กเลยอ่ะ เอาเชียงใหม่
สร้างแลนด์มาร์ค
เชียงใหม่ เชียงใหม่ทั้งทอยประมาณนี้
9
กรุงเทพ
กรุงเทพสร้างแลนด์มาร์ค เอ้ยสร้างไม่ได้
สามหลัง มา 9อ๋อ
อืมโลก
ตาฉันแล้ว
ใจ
จ่ายเงินเลยครับ
8
8
เอ็กซ์โบ
จัดไปที่นี่ฮะ เดี๋ยว จัดไปที่บุรีรัมย์ครับ
จัดงาน Expo
นั่นแหละฮะ
จัดงานเอ็กซ์โป
Double 8
อืมเขาซื้อต่อ แน่เบย
เจ๋งอะ
อยากได้ก็ซื้อเอาฮะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
งอ
11
11 ปัตตานี
โอ้โห
มา เราจะเอานครปฐม มัธยมอุ้ยแรงเกิน โอ้โหไปนู่นเลย
10
ไปตกบ้านตัวเอง
มา เดี๋ยวเราต้องเอาพิษณุโลกให้ได้
Double 8
โอ้
อือหือ
โห เราต้องรีบปิดเกมแล้วฮะไม่งั้นเราซวยแน่นอน นั่นไง มันยัง double อีก
8
8นครปฐม
ตาฉันแล้ว
คุณดักกี้คุณดักกี้เอาไงดี
เที่ยวทางรถไฟครับ
โอ้โห
ได้เปล่า อันตรายอยู่นะ โอ้
4
บังคับขาย จุดเริ่มต้นเย้ สร้างไหนดีวะ สร้างนครราชสีมา นครราชสีมาครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยอย่านะเว้ย ทอยพลาดฮะ
อือหือ
ทอยพลาด เกือบแล้วลพบุรีของเรา มาเรามาดู
สร้างแลนด์มาร์ค
พิษณุโลก10ได้ไหม ฮึบ10ไหม
ได้
เรียบร้อยโอ้โห ว้าว
จัดไป
เรียบร้อยคูณ 3
สุดยอดโอ้โห
ชนะฮะ
สุดๆเบย
โอ้แบบ ตื่นเต้นเลย
เฮ้ยสุดๆเบย
เขาก็เหมือนจะชนะเราก็ไม่ยอม
สวัสดีค่ะ
งอ
โอ้ แล้วเมื่อกี้เขามากันได้ยังไง คนนะ
โอ้
อ๋อคนนี้มาเป็นคู่
เอาอีกเปล่า
มาเป็นคู่แน่นอนแล้วแต่ค่ะ
ซื้อการ์ดแบบ